แว่นสวยๆไหมจ๊ะ
สภาพนี้นะเป็นเศรษฐี ทุเรศ ไม่เอาอะไปไกลเลยปะไป
จ๋าจ๊ะทำไมเสียงดังจังเลยอ่ะเขาตกใจหมดแล้ว แล้ววันนี้จะกินอะไรดีอ่ะจ๊ะพี่เลือกได้แล้วนะ
ไม่กินอะฉันจะกลับละ
เดี๋ยวก่อนสิจ๋าอ่ะงั้นจะกลับเหรอพี่ไปส่งเอง น้องครับนี่เงินนะครับ ไปกันจ้ะ
อ๋อ จะไปส่งเหรอคะ พี่มิงมีรถด้วยเหรอคะ
โถ มีสิจ๊ะ พี่จะยอมปล่อยให้น้องจ๋าคนสวยของพี่เนี่ยเดินกลับได้ยังไงไปไปที่รถกัน
หรือว่าจะเป็นเศรษฐีจริงๆวะ ไปค่ะ อืม รถพี่มิงคันไหนเหรอคะ
คันนู้นไงจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่มิงไม่ต้องไปส่งหนูที่บ้านแล้วล่ะค่ะ หนูว่า จะขอไปนั่งกินขนมนั่งดูหนังที่บ้านพี่มิงก่อนพี่มิงจะว่าอะไรไหมคะ
โถไม่ว่าอะไรหรอกจ้านี่ถ้าจ๋าอยากทำอะไรเดี๋ยวพี่พาทำหมดแหละงั้นพี่ไปเอารถกันนะ
ค่ะ รวยจัง โอ้ เออพี่พี่มิงคะ รถพี่มิงคันคันนั้นไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> โตจ๋ารถคันนู้นไม่ใช่ของพี่คันนี้ต่างหากเลยจ้าเครื่องแรงแถมลมเย็นสบายด้วยนะมามาเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง เช็ดได้ก่อน
ถ้าฉันไปคันนี้ แล้วผมฉันที่ทำมาตั้งพันห้าก็ต้องยุ่งหมดสิ
ไปจ้ะไป เร็วเร็วเร็ว อ่ะได้ไหมลูกอืมโอ้ยลืมลืมอืมมาแล้ว อืมอืมอืม อืมถึงแล้วจ้า
รถยนต์สองคันนี้ รา คาเป็นล้านๆแล้วทำไมมันไม่เอามารับเราวะ
จ๋าครับ เป็นอะไรเหรอ แดดร้อนมากเลยอ่ะเข้าบ้านกันไหม
ค่ะ รถยนต์สองคันนี้สวยดีนะคะ
ใช่ปะ เข้ามากัน เชิญเลยจ้า เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน พี่ปิดให้
โหบ้านสวยจังเลยนะคะ
ไอ้จ๋าหยุดหยุดหยุด
อะไรอะคะพี่มิงอะไรอะฮะ
เฮ้ย แป๊บนึงนะจ๋า จ๋าจ๋า เดี๋ยวพี่จะเอาทิชชู่เนี่ย วางไว้ตรงพื้นจ๋าก็เหยียบบนทิชชู่นะ คือว่าคุณนายพี่เขาไม่ชอบเห็นรอยเท้าคนอื่นเข้ามาในบ้านน่ะถ้าเกิดว่าเขาเห็นเขาดุพี่แน่เลยจ้ะ
คุณนาย อ๋อ พี่มิงเรียกคุณแม่ว่าคุณนายใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะหนูก็ชอบเรียกคุณแม่ว่าคุณนาย
จ้ะงั้นค่อยๆเดินนะ
ค่ะ
นี่จ้า ตามมาตามมา นี่จ้า นี่ ได้ไหมได้ไหม
ค่ะ
เออเอ้า
อ้าวมิ้นกลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีครับพ่อเออพ่อครับนี่จ๋านะครับ จ๋านี่พ่อพี่เอง
พ่อ เออ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้า ไหว้พระเถอะจ้า
แล้วนี่พ่อทานข้าวทานยาหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วลูก เดี๋ยวพ่อว่าจะออกไปพรวนดินให้กับคุณนายเขาสักหน่อยนะ
หยุดเลยนะครับพ่อ พ่อ พ่อจัดการเรื่องสวนทำไมอะครับไม่ต้องทำแล้วปล่อยให้ผมกับจ๋าจัดการเองพ่อพักเถอะเดี๋ยวก็เหนื่อยหรอก
เออ เดี๋ยวนะคะ เอ่อทำไมเราไม่จ้างคนสวนล่ะคะทำไมเราถึงต้องไปทำเองด้วยล่ะคะ
คนสวน <laughs> จ๋าครับพ่อพี่แหละคนสวนส่วนพี่ลูกคนสวนจ้า
แล้วคุณนายก็คือคุณนายจริงๆเหรอ
ใช่ครับทำไมเหรอ
ไอ้กล่องของฉัน ไอ้สกปรก นั่นมัน มันรถพี่จริงๆนี่ นี่พี่รวยจริงเหรอ แล้วพี่โกหกทำไม
แล้วยังไงอ๋อ ถ้าเกิดว่าพี่เป็นคนรวยมีบ้านมีรถจ๋าก็จะคบกับพี่แต่ถ้าเกิดว่าพี่จนมีแค่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นลูกจ้างเขาจ๋าก็จะทิ้งพี่ใช่ไหมล่ะ
เออคือ
นั่นไง พี่ไม่คิดเลยนะว่าจ๋าตั้งใจจะมาหลอกพี่จริงๆดีนะที่คนขายแว่นเขามาบอกกับพี่ไว้ เต้นจังเลย อะไรอะคุณ
ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองทดสอบดูสิคะ
ทดสอบอย่างนั้นเหรอ ลองดูคงไม่เสียหายหรอกมั้ง
<coughs> ในเมื่อรู้ความจริงกันหมดแล้วงั้นลุงก็หมดธุระแล้วนะลุงไปก่อนนะเอออ้อ แล้วอย่าลืมโอนค่าจ้างให้ลุงด้วยล่ะ
ได้ครับ
บ๊ายบายนะ
แม้แต่พ่อพี่ก็ยังจ้างมาหลอกหนูเลยเหรอ
ใช่ พี่ก็จะได้รู้นิสัยแฟนของพี่ไงว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะนี่พี่คิดได้ไงอ่ะพี่จะให้ผู้หญิงที่สวยๆแบบหนูมาคบกับผู้ชายจนๆเนี่ยนะพี่บ้าหรือเปล่าพี่รู้ไหมว่าค่าเครื่องสำอางที่หนูแต่งหน้าเนี่ยมันกี่บาทไหนจะค่าผมที่ต้องไปทำอีกแล้วก็ค่าเสื้อผ้าฮะพี่รู้ไหมว่ามันแพงแค่ไหนอ่ะ
แล้วยังไง นี่ถึงจ๋าจะแต่งตัวสวยแต่งตัวรวยดูดีหรือว่าเด่นแค่ไหนอะนะแต่พี่คิดว่าจ๋าก็คงอยู่กับผู้ชายไม่นานหรอกเพราะว่าจ๋ามันเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงิน
ผู้ชายเนี่ยมันก็ชอบผู้หญิงที่สวยแล้วก็ดูแพงแบบหนูทั้งนั้นแหละมีแต่พี่แหละที่คิดแบบเนี้ยแล้วอีกอย่างหนูก็มีสิทธิ์เลือกผู้ชายด้วย
แล้วผู้ชายเขาไม่มีสิทธิ์หรือยังไง นี่ ใช่ถึงจ๋าจะแต่งตัวสวยดูดีหรือว่าแพงแค่ไหนนะแต่บางทีผู้ชายเขาอาจใส่นาฬิกาที่แพงที่สุดในโลกมันก็ได้ จ๋าแทนที่จ๋าจะหาผู้ชายที่เขาจริงใจและสามารถใช้ชีวิตอยู่กับจ๋าได้ แต่จ๋ากลับหาผู้ชายที่รวยเพื่อว่าจะเกาะเขาอยู่ได้อะ
พี่มิง
พอได้แล้ว พี่ขี้เกียจเถียงกับจ๋าละต่อให้เถียงไปยังไงพี่ก็ไม่ชนะเครื่องสำอางแพงๆที่จ๋าโบกหน้าจนหนาขนาดนี้หรอกมานี่ ใส่หัวไปจากบ้านนี่นะ
อย่ามาง้อคนในสวนหนูกันละกัน
ไป